สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 4 ของฝนแล้วเนาะที่ทำช่องของตัวช่อง Thitatoyota นะคะ เป็นช่องของ YouTube ที่เป็นน้องใหม่ยังไงแล้วฝนขออนุญาตกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางของช่องของฝนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป ในวันนี้ก็จะเป็นกระบะ Revo นะคะ เหมือนเดิมคลิปที่ 1 ที่ 2 ก็จะเป็นตัว 4 ประตู Double Cab ทั้งตัวเตี้ย Z Edition ส่วนตัว คลิปที่แล้วจะเป็นตัวยกสูงนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Smart Cab นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นเครื่องยนต์ 2004 ตัว Entry ราคาอยู่ที่ 775,000 นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ส่วนตัวเกียร์ออโต้ ตัวนี้ที่ฝนเอามาพารีวิวอะค่ะ จะเป็นเกียร์ออโต้ จะอยู่ที่ 825,000 นะคะ ถ้าเป็นออโต้เนาะ สีขาวนะคะของเราก็จะถูกลงไปอีก 7,000 บาทอ่ะมาเริ่มต้นดูตัวหน้ารถกันนะคะ ไฟหน้าก็จะได้เป็นตัวอุปกรณ์มาตรฐานมาจากทางโตโยต้าค่ะ ก็จะเป็นตัวแบบเขาเรียกอะไรนะโปรเจคเตอร์ LED แบบ bi-beam แล้วนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีไฟ daytime running light มาตามขอบเนี่ยค่ะ ให้ความส่องสว่างความชัดเจนที่เป็นตัว LED ตัวนี้ก็ระยะเวลาในการใช้งานของลูกค้าจะคงทน ตัวกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะแซมด้วยตัวชุดโครเมียมตัดเงาดำชุดกระจังหน้าก็จะเป็นตัวพลาสติกยูรีเทนนะคะ ก็จะแบ่งเป็นชั้นตัวนี้ เพื่อที่ว่าเป็นช่องลมเพื่อที่ระบายอากาศ ในการใช้งานของตัวเครื่องยนต์ได้ดีเนาะแล้วก็ตัว ด้านล่างเนี่ยค่ะจะมีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นชุดอุปกรณ์มาตรฐานมา เพื่อส่องสว่างในการใช้งานตอนช่วงฝนตกในยามค่ำคืนนะคะ หรือแล้วก็นี่ด้านล่างเนี่ยบัมเปอร์ตัวกันชนด้านล่างอะค่ะ เขาจะใส่มาเป็นตัวสีเมทัลลิกค่ะ ดูงานสวยงาม ดูบึกบึนแข็งแรงนะคะมาดูตัวซุ้มล้อนะคะของทางตัวชุด Prerunner ค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อสีดำกับตัดกับตัวสีเมทัลลิก สีดำเทา จะเป็นซุ้มล้อดำมา ถ้าเป็นรุ่นตัว Entry อะค่ะ อย่างที่ฝนเคยแจ้งลายล้อแม็กอะค่ะ เขาจะมาเป็นแม็กดำแต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Mid อะค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นแม็กเป็นเงานะคะ กระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ แบบโครเมียม มาดูภายในกันนะคะว่า ความกว้างของตัว Smart Cab อะค่ะ กว้างกันขนาดไหน สามารถเปิดแคปได้ทั้งสองด้านนะคะ ชุดอุปกรณ์มาตรฐานก็จะ Smart Cab ตัว Z เนี่ยค่ะ รูปแบบก็จะคล้ายๆกัน ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่ฝนแจ้งไปมาดูด้านข้างของตัวรถ ตัวถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านซ้ายของทางผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานยูโร 5 เรียบร้อยหมดแล้ว ตัวน้ำการเติมดีเซลโทษทีค่ะ การเติมน้ำมันดีเซลอะค่ะ จะรองรับได้ต่ำสุดคือตัวไบโอดีเซลนะคะ ก็จะมีบอกให้กับทางคุณลูกค้าอยู่ที่ ฝาถังน้ำมันนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ มาช่วงล่าง ของ Toyota นะคะ เป็นช่วงล่างใหม่ ถ้าเป็นรุ่นของตัว Prerunner ค่ะ จะเป็นตัว Super Flex นะคะ Suspension ตัวนี้จะ เป็นวัสดุแหนบเนี่ยที่เป็นแบบ อีกแบบหนึ่ง ให้ความแข็งแรงคงทน แล้วก็ การทรงตัวที่นิ่ม แล้วก็การเข้าโค้งที่ได้ดีนะคะ ตัวนี้ ทาง Toyota ก็ยังแบบว่านึกถึงการบรรทุกได้เหมือนเดิม ตัวแหนบรองรับ น้ำหนักของตัวการบรรทุกได้ฝั่งละ 500 กิโลก็คือ 1 ตันเหมือนเดิมนะคะ มาดูทางด้านหลังนะคะ ตัวชุดตกแต่ง ไฟท้ายเป็นเลข 3 LED นะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะคะ ให้ความงดงามบึกบึนแข็งแรง และตัวฝาเปิดเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวโครเมียมมานะคะ ส่วนตัวรุ่นสเปคอะค่ะ ถ้าลูกค้าค่ะ ชอบในเรื่องของการแต่งตัวกล้องมองหลัง เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังอะอยากจะได้ กล้องให้เห็นภาพที่หน้าจอ รุ่นนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ ซึ่งเป็นชิ้นงานของ Toyota เช่นกันนะคะ มีการ warranty ให้ลูกค้า 3 ปีแสนกิโลมาดูท้ายกระบะบ้างเหมือนกัน ในตัวนี้ค่ะ ก็ชุดอุปกรณ์ตกแต่งมาตรฐานทางฝนก็จะติดตั้งให้กับทางคุณลูกค้า เป็นชุดกระบะ liner พร้อมใช้งาน รับน้ำหนักได้ดีกว้างนะคะ แล้วก็ตัวชุดผ่อนแรงลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เช่นกันในตัวฝาท้ายเพื่อสะดวกในการใช้งานค่ะ อันนี้ก็จะแบบว่าต้องออกแรงนิดนึงเนาะแต่ว่าถามว่าได้ไหมคือมันก็ได้สำหรับใช้งานทั่วไป แต่ถ้าอยากผ่อนแรงในการเปิดปิดอะค่ะ ตัวชุดแต่งตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้ มาดู ด้านใน ฝนจะพาชมตัว มาตรฐานยูโร 5ที่มันจะมีปุ่มนะคะที่ว่าจะบอกระดับตัวเขม่าวควันอยู่ด้านนี้เลยค่ะ นี่ คุณลูกค้าอย่าลืมวิธีการตัวใหม่นะคะ จะเป็นปุ่มไล่เขม่าวควันตัว PDF เพื่อ เขม่าวควันที่สะสมที่ท่อไอเสียค่ะ ถ้าเราแตะที่หน้าจอก็จะมีการบอกระดับกับตัว ระดับของเขม่าวควันในการสะสมเนาะแล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตัวรูป มาตรฐานยูโร 5ตัวนี้จะมีบอกในทุกคันของ Toyota นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ Entry ได้ตัว ไฟกระจกไฟฟ้า แล้วก็พับเก็บ ระดับตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวฝนจะพาเข้าไปชมด้านใน นี่ค่ะ ผู้หญิงก็ใช้งานง่ายนะคะ การขึ้นรถนะคะ ก็สะดวกสบายมีมือจับพวงมาลัยก็ กระชับมือนะคะ ถ้าเป็นตัว Entry อะค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวชุดยูริเทน แต่ก็ยังมีชุดปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ฝั่งด้านขวาตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมในเรื่องของหน้าจอตัว TFT นะคะ คอนโซลมาก็จะเป็นคอนโซลดำตัวยูริเทนตัดกับตัวชุด สีเมทัลลิกนะคะ ถุงลมนิรภัยก็จะเป็นคู่หน้านะคะ เพื่อเสริมความปลอดภัยให้คุณลูกค้า แล้วตัวโครงสร้างของ Toyota นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของ Toyota เลยจะเป็นโครงสร้าง GOA เพื่อดูดซับแรงกระแทก ก็สำคัญด้วยในเรื่องของการ มันจะปกป้องห้องโดยสารค่ะ แต่ผู้โดยสารและคนขับนะคะ ก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย belt ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ถึงจะขับขี่ปลอดภัยมาดูหน้าจอของตัวรถกันค่ะ หน้าจอตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องเล่นDVD พร้อมแบบทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากทาง Toyota เดี๋ยวฝนจะลองเปิดให้กับทางคุณลูกค้าดูนะคะ ก็จะมีรูปโลโก้มาเลยค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ เอาไม่ใช่ ก็จะขึ้นเป็นโลโก้ของ Toyota นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทัชสกรีนง่าย ก็จะเลือกภาษาไทยของเราก็ได้ นี่ค่ะ ก็สามารถเซตค่าต่างๆ Connect Bluetooth Connect ตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ ได้แบบไร้สายแล้ว แต่ตัวมาตรวัดของตัวปรับระดับตำแหน่งของการปัดเป่าแอร์ค่ะ พัดลม แล้วก็ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ยังจะเป็นตัวระบบแบบ manual อยู่นะคะ แล้วตัวช่องนี้ค่ะ ก็ยังมีตัวชุดต่อ สาย USB ในกรณีแบตหมดอันนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยของทาง Toyota เราเน้นความปลอดภัยให้คุณลูกค้า ตัวป้องกันการลื่นไถลในการเข้าโค้งนะคะ ชุดตัวยกสูงก็มีมาให้กับทางคุณลูกค้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้เลย เกียร์อัตโนมัติก็ ตำแหน่งเกียร์เนี่ยค่ะ สามารถเล่นเป็นแบบall speed ได้นะคะ ตัวนี้มีบวกแล้วก็มีลบ เหมือนเกียร์ธรรมดาให้ feel แบบเหมือนเราขับรถแบบเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ แต่สะดวกสบายไม่ต้องมาเหยียบคลัตช์นะคะ ผู้หญิงตัวเล็กก็สามารถใช้รถกระบะ ได้เช่นกัน มาค่ะ เดี๋ยวละฝนจะพามาดูตัวหน้าเครื่องนะคะ ของตัวเครื่องยนต์ ดีเซล ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ที่ฝนแจ้งไป 2.4 ตัว NT นะคะ เครื่อง 2004 ก็ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าต่อ 3,400 รอบนะคะ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ก็ของ Toyota นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมาตรฐาน Euro 5 หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามสเปคของตัวรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งที่แบบว่า เราอ่ะจะต้องดูแลในการใช้รถนะคะ ก็จะเป็นพวกของเหลวทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำยา coolant น้ำยาหล่อเย็นนะคะ ก็จะมีขีดระดับบอก upper ของเขา ก็ให้ลูกค้าเนี่ยค่ะนำรถเข้าเช็คระยะตามระยะที่ทางศูนย์กำหนดไว้ทุกๆ1กิโลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะตรวจชุดมาตรฐานอันนี้ให้กับทางลูกค้า แล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ลูกค้าต้องเช็คบ่อยๆ เลย ก็จะเป็นตัวที่ปัดน้ำฝน น้ำยาปัดน้ำฝน ก็แนะนำให้ลูกค้าใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดที่เราดื่มอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปผสมพวกชุดหัวน้ำยาที่ไม่ใช่มาตรฐานโตโยต้าก็จะทำให้หัวฉีดอะค่ะ มันเกิดการอุดตันได้ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็เปลี่ยนชุด ยางปัดน้ำฝน แล้วก็เช็คระดับของตัวที่แบบน้ำยาปัดน้ำฝนด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญตัว แบตเตอรี่อะค่ะ ของทางโตโยต้า ก็รับประกันศูนย์ด้วยเช่นกัน ถ้าลูกค้าเนี่ยเช็ครถดูแล้วก็หมั่นดูแลรักษาความสะอาดของตัวรถ แล้วก็เช็ครถตามระยะของทางโตโยต้าด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝนพามาชมตัว เครื่องใหม่ของตัวมาตรฐานยูโร 5 แต่ในปุ่มของ PDF อะค่ะ ตอนต้นอะฝนทำไว้ให้ลูกค้าแล้วเนาะว่าตัว PDF อะจะอยู่ด้านข้างตรงด้านนี้เลยค่ะ ที่มีให้กับทางคุณลูกค้า อันนี้สูงฝนจะปิดไม่ได้ <laughs> ก็จะขออนุญาตบอกในเรื่องของตัวแคมเปญของตัวรถกระบะ ของทาง Toyota ของเรานะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษ รุ่นนี้เดี๋ยวฝนขอเทียบรุ่นก่อนเนาะว่าตัวนี้เป็นตัว Entry Auto อะค่ะ ตัวรุ่นนี้ก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ 825,000 ยกเว้นตัวสีขาวจะถูกลง 7,000 นะคะ ก็ถ้าดาว 25% นะคะ อยู่ที่ 26,250 ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0.59 ผ่อน 48 เดือนนะคะ หรือลูกค้าอยากต้องการที่แบบว่าจะผ่อนสบายๆ 96 เดือน ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ในกลุ่มนี้อยู่ที่ 3.79 ก็จะผ่อนตกเดือนละ 8,000 นิดๆนะคะ พร้อมกับตัวโปรแกรมสบายดีสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบอยากจะผ่อนแบบไม่หนักกระเป๋ามาก ให้แบบว่า เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินของเราอะค่ะ ก็ ตกเดือนละ 8,000 กับอีก 24 บาท เป็นโปรแกรมสบายดีของทาง Toyota ของเราที่สนับสนุนให้ลูกค้านะคะ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลมาทางฝน inbox มาในช่องทางของฝนได้เลย Thitatoyota แล้วก็ฝนขออนุญาตฝากช่องไว้ด้วยนะคะ Thitatoyota นะคะ พิมพ์ตัวหนังสือติดกันเลย THITA แล้วก็ Toyota TOYOTA ค่ะ จะเจอช่องของฝน ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ เลือกรถที่ใช่นะคะ แล้วก็เซลล์ที่ชอบค่ะ แล้วเรามาเจอกันพบกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ